เอาครับมาครับผมพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์ เกม10 นาทีนะ มา10 นาที ดูที่คู่ต่อสู้จะเดินแต้มอะไรบ้าง มายงขวานะครับ จะทิ่มนะโอ้โห หมากแดงทิ่ม เบี้ยสูงนี่ ปกติเขาไม่ทำกันนะครับ เพราะว่าหมากขาก็ขึ้นก่อนไง เขาก็จะตั้งรับได้ก่อนนะพูดถึงนะ กินยังไงดีล่ะ กินอย่างนี้ดีกว่านะ โอ้โหยิ่งดีใหญ่เลยอ่ะทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ อย่าขึ้นม้านะ ถ้าขึ้นม้าต้องมีเบี้ยฟรีตัวหนึ่งแล้วนะนี่ไงครับอ๋อแต่เราก็ฟรีเหมือนกันนี่เนาะ ใช่ไหม ถ้าเราไม่กินเนี่ยเรากินตัวนี้ได้ไหม เพราะว่าเราบอกมันคือเบี้ยฟรีก็อย่างที่รู้ นะครับ เอา ยอมเหรอครับโอ้โห เสียชีพเหรอครับไม่ยอมเสียชีพใช่ไหม ยอมลุยเลยใช่ไหมเอาครับได้ครับให้กินก็กินครับ โอ้โหเละเทะแล้วครับ เมาแล้วครับคู่ต่อสู้ครับได้ครับ สนองครับได้ครับผมให้กินก็กินครับ โอ้ได้ครับได้ครับโอ้โห มีอีกไหมอ่ะมีให้กินอีกไหมอ่ะ เดินพลาดแล้วไม่แก้ครับ ก็บอกแล้วว่าอย่าทิ่มเบี้ยสูง นะครับ คู่ต่อสู้น่าจะ ไม่ยอมเดินแล้วครับ นะครับเดี๋ยวพัดไว้หน่อยก่อนเพราะมันจะเสียเวลานะครับ สรุปคู่ต่อสู้ออกจริงอย่างที่คิดเลยครับ เจอเยอะมากเลยครับพักหลังนี้เจอ แบบนี้เยอะมากเลยอะครับเพราะอะไรอะครับ ออกกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับพอรู้ว่าแพ้สู้ไม่ได้ก็ออกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่ออีกเกมนึงนะเดี๋ยวหาคู่ต่อสู้แป๊บนึง มาครับ มาชมกันอีกเกมนึงนะ เกมเมื่อกี้ไวไปนิดนึงครับ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยครับออกแล้วนะครับ พบกับคุณสไลด์แก๊กนะครับเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง คุณสไลด์แก๊กนะครับ เล่นมาจะพอสมควรแล้วนะ927แต้มนะครับ อาจจะแต้มผมสูงกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผม เล่นบ่อยกว่ามั้ง นะครับ คู่ต่อสู้น่าจะขึ้น ม้าซ้ายไหมไม่ม้าซ้ายก็เบี้ยซ้ายนะเปิดหมากแบบนี้นะ ครับ โคนซ้ายเหรอ ไม่ได้นะถ้าโคนซ้ายนี่เม็ดมันจะติดนะครับ เดี๋ยวเขาต้องเดินเม็ดขึ้นมาก่อนนะ ถ้าเขาเดินแบบนี้ เดินโคนขึ้นมาก่อนใช่ไหม ได้ครับ มา ต้องมานะครับหมากแดงมาต้องขึ้นนะ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรครับเพราะมันไม่ได้ตายตัวครับ ใครจะขึ้นหรืออะไรยังไงนะครับ ขึ้นเม็ดก่อนนะ ผมก็ขึ้นตัวนี้ก่อนนะครับ มาแล้วเดี๋ยวปิดตามาไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะกินตัดเบี้ยหน้าเม็ดเรานะ ถ้ากินตัดเบี้ยหน้าเม็ดนี่เอาเบี้ยกินคืนไม่ได้นะครับต้องเอาม้ากินเท่านั้นนะ ถ้าไม่ขึ้นเบี้ยไปกันตะกี้เนี้ยไม่งั้นอาจจะเสียได้ฟรีๆสักหนึ่งตัว ขึ้นให้ครบก่อนครับคุณก็จะหลบไปตานู้นใช่ไหม ผมจะได้เปิดบ้านรับการมาเยือนเลยครับฝั่งนี้ ได้สิโอ้ อยู่ทางนี้นี่เองนะครับขุน นะครับ รอดูดิว่าเขาจะเดินตัวไหนต่อ เดี๋ยวเราเตรียมทิ่มเบี้ย ริมกระดานเลยนะ นี่ครับกอไก่3ไปกอไก่4ตามที่โคนก่อนตามที่โคนก่อน โอ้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 ไม่ได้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  โอ้แต่เราจะเสียตัวนู้นนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งใจเย็นนิดนึงเดี๋ยว ต้องกินตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ นะเราต้องกินเปิดไปก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยว เรามาทิ่มทางนี้ ปุ๊บนี่เดี๋ยวมันจะฟรีครับ เพราะเดี๋ยวม้าเราขยับมันจะฟรีกินตัวนี้ทีนึง นะดูที่ว่าเขาจะเอาอะไรกิน นะครับ ถ้าอย่างนั้นเราเปิดบ้านตรงนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับเปิดทางนี้ไปเลยนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนเลยนะทางนี้เลยนะ ต้องกินนะ กินเปล่า หรือหลบม้าก่อน จะมาคาดเรือเราไม่ได้นะครับโคนผูกอยู่ บางคนอาจไม่เห็นนะครับ ทั้งคนทั้งม้าเลยนะครับเฝ้าอยู่นะ คุณสไลด์แก๊กนะครับ ลองกินก่อนไหมไม่กินใช่ไหม ไม่กินไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมกินเลยไอ้อะไรวะนะ <laughs> เกิดการอะไรของเขาว่า งั้นผมกินตัวนี้แล้วกัน นะครับเลือกกินไม่ถูกเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้น โอ้โห ยังจะมาเห็นกับกินตัวนี้อีกนะ ไม่ได้รู้เลย ชะตาชีวิตของตัวเอง ขุนมันอยู่ตากดนะครับ รู้ป่ะเนี่ยขุนอยู่ตากดเนี่ย จริงๆผมอยากให้เขาทิ่ม เบี้ยมาไล่ม้านะครับ เบี้ยหน้าขุนผมเนี่ยโอ้โหจะกลายเป็นบ้านชั้นดีเลยอะ่ะ ผมถึงไม่กินเขานะ ตอนนี้เขายังไงล่ะครับเนี่ย พนม ก็บอกแล้วอย่าเห็นแก่กินนะ กินแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละอย่าบ้าล่ะ อะไรของเขานะ งั้นผมกินไล่โคนไปก่อนแล้วกัน นะครับ ดันโคนมาไล่ม้าไม่ได้นะครับ เอ้า คืออะไรครับเนี่ย อยากจะอย่างนี้เหรอได้สิ จัดให้ กินนี่ก่อนเลยแล้วกันนะ เนี่ยปึ๋มเข้าไปเนี่ย นี่ครับหลบมาตานี้เลยเนี่ย มาเป็นไงเป็นไง เอาให้ดีเอาให้ดี ต้องยังไงอ่ะ อือหือ อย่างนี้เลยแล้วกันจริงๆจะไปกดมันก็นั่นนะ กินตัดไปเลยนะครับ กินสองไปเลย พอไหมอ่ะผมกำลังเอาแค่นี้พอเปล่า กินลุกไปก่อน เข้ามาเข้ามา เข้ามาติดก็ลุกอีกอ่ะ เอาดิ เอาให้หงอยไปเลยนะ เออ เอาไงอ่ะ ติด มาติดให้ดีนะจ๊ะ ติดไม่ดีเรือหายเลยบอก บอกแล้วไง ว่าอย่าทำอะไรเยี่ยงนั้น อ้าวยอมแพ้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ